ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันนะครับ เยอรมันประจำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เยอรมันยังเดินไม่ดีนะครับ เยอรมันยังเดินไม่ดียังไงลองพิจารณาดูเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็เข้ามารับชมอย่างเดียวได้นะครับ แล้วก็ฝากบอกไว้ครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ กดคลิกกระดิ่งครับกริ๊งกริ๊งครับ และท่านจะไม่พลาดแนวทางการวางหุ้นของผมนะครับผมแล้วก็ถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามเนาะ เพราะกว่า YouTube จะลงโฆษณาให้ผมในแต่ละคลิปได้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าต้องผ่านการเซ็นเซอร์ผ่านการนู่นขั้นนี่หลายอย่างนะครับ หลายขั้นตอน ถ้ามีโฆษณาแล้วรบกวนกรุณาดูให้ด้วยนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ เยอรมัน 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 เยอรมันเด่นสี่ครับ รองสามครับผม ชอบสี่มากกว่าสามครับ เจาะครับ หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ ห้าสี่ แปดสี่ แล้วก็เก้าสี่ครับผม หลักร้อย หลักร้อยใส่สามครับผม หลักร้อยใส่สาม เอาตัวรองมาใส่หลักร้อยเนาะ ถ้าใครไม่ชอบสาม ไม่ชอบสี่ ผมก็เอาสามไปนะครับ ก็เป็นหนึ่งสามสองสาม ห้าสามแปดสามเก้าสามนะครับ นะครับ เข้าใจนะ เข้าใจตรงกันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสำหรับเยอรมัน แต่ผมดูแล้วคนคนคงเล่นไม่ค่อยเยอะสำหรับเยอรมันให้เล่นรัสเซียกันเยอะเนาะ เล่นรัสเซียแล้วก็หวังผลไปต่อดาวโจนส์ <laughs> สำหรับผมตอนนี้เยอรมันเดินดีกว่าดาวโจนส์นะครับ <laughs> ยังไงไม่ใช่เยอรมันครับ รัสเซียครับ ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ โอเคครับ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ จากช่องอาร์ตนิเคอิครับ ด้วยความปรารถนาดีปรารถนาดีครับ กรุณาเป็นนักลงทุนอย่าเป็นนักพนันนะครับ สวัสดีครับผม